ค่ะพี่แก๊ปสำหรับเรื่องนี้เห็นบอกว่าเป็นงานหินชิ้นนึงเหมือนกันในชีวิตของผู้ชายชื่อแก๊ป
ครับ ไม่ใช่ <laughs> ก็เออพอมันเป็นละครพีเรียดอะครับ
ค่ะ
ครับ
จริงๆโดยโดย basic อย่างที่ทุกคนรู้ก็คือเอ่อในเรื่องของภาษาเป็นอย่างแรกเลยครับแล้วก็พอมันมีเรื่องเครื่องแต่งกายเรื่องอะไรต่างๆเข้ามาเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำการบ้านมันมันเลยค่อนข้างเยอะไปหมดเลยครับ
ค่ะ
อืม
อืม
ก็สิ่งที่ต้องทำนอกเหนือจากเรื่อง part นี้ที่ผมบอกไปแล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งคือเรื่อง physical
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องนี้มันมีเรื่องของบู๊เรื่องของอะไรต่างๆซึ่งผมก็จะไม่ค่อยไป
อืม
way นั้นเท่าไหร่
ครับ
ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ยากที่สุดเพราะว่ามีทั้งการเรียนขี่ม้า
อา
และเรียนในระยะเวลาสั้นครับ
ค่ะ
ภาษาสุโขทัย
ครับ
ซึ่งก็ต้องพูดตามแบบนั้น
<chuckles>
เอ่อมีคิวบู๊
ครับ
ต้องไปเรียนฟันดาบเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับคิวบู๊หนักมากสามอย่างเนี้ยก็สำหรับผมก็คือเหนื่อยแล้ว
หมดแล้ว
อืมจริงๆทั้งสามอย่างนี้บอกได้ไหมคะว่าอันไหนยากที่สุดหรือ
ก็โหดมากแล้ว
ยากที่สุดเออ
ว่ามันพอกันเลย
เออผมว่าสำหรับผมมาคิวคิวบู๊เป็นอะไรที่เหนื่อยสุด
ครับ
ค่ะ
อืมคือตอนขี่ม้าเนี่ยผมมีเวลาเรียนแค่ประมาณสองสองสามครั้งอะครับแต่ก็ต้องขี่ในในในความเร็วระดับหนึ่งได้อย่างเงี้ยแต่สุดท้ายพอถ่ายจริงอ่ะมันไม่ได้ไม่ได้ขี่แบบเร็วขนาดนั้นแต่ว่าคิวบู๊เนี่ยมันจะมีคิวหนึ่งหลักๆที่แบบต้องต้องบู๊กับเต้ย
ครับ โอ้โฮ ขนาดนั้น ปะทะกัน อา
ค่ะ
อันนั้นน่ะยาวยาวเลยแล้วก็เป็นคิวที่เหมือน
อืม
long take อะฮะ
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นโหต้องใช้เวลาซ้อมจำคิวอยู่เยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
อา
อ่า
ครับ
กำลังจะถามพอดีว่ามัน
ถ้า
มัน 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 มันออกมา มันเหมือนคือ Long take เลย
ใช่เป็น long take เลย
มันมีซ้อมแล้วมี มีแบบ
ผิดพลาดมี
เออใช่
เออมีคิว
มีครับ
ๆ
มีไหมคะ
ยังจำได้เลยว่าตอนนั้นผมก็มีแบบเผลอไปฟาดโดนเต้ยอยู่เหมือนกัน
อา
<laughs> ใช่แต่ว่าไม่ไม่ก็คือมีบวมมีเขียวอะไรบ้างแต่ก็เป็นผิดคิวเล็กน้อยที่ก็สุดท้ายก็ก็โอเคกันแหละ
อา
อ่าเคยมีสถานการณ์ไหนในกองถ่ายอะที่ตอนถ่ายเรื่องนี้อยู่แล้วแบบรู้สึกว่ามันแบบยากจังเลยกับซีนนี้กับ
อืมๆ
อืม
ฉากนี้มีอะไรแบบนั้นเกิดขึ้นไหมคะสำหรับตัวพี่แก๊ปเอง
จริงๆผมว่าถ้าถ้าถามผมอะซีนบู๊แอคชั่นเนี่ยแหละที่เหนื่อยสุด
อา
อ่
แล้วแต่ว่า
อืม
า
พอพอในช่วงแรกการถ่ายทำตอนนั้นเราเราก็สนุกนะครับเราก็
ครับ
ค่ะ
รู้สึกเป็นเป็นความเป็นความท้าทายที่สนุกมากอะไรเงี้ย
จริง ๆมันคือส่วนใหญ่
สำหรับเรื่องเนี้ย
ส่วน มันคือส่วนใหญ่ไหมครับ ของ ของทั้ง ของทั้งเรื่องสำหรับซีนบู๊
ไม่ถือถือว่าเป็นส่วนน้อยถ้าถ้าสำหรับเต้ยอาจจะเป็นส่วนใหญ่กว่าเต้ยเต้ยก็คือจะบู๊แบบเยอะมากรับหน้าที่ในในด้านบู๊ไป
อา อา เยอะเลย อา <chuckles>
ผมก็จะเป็นแนวแบบอย่างที่บอกเป็นสายบุ๋นหน่อยฮะเราก็
อา
ค่ะ
จะมองคิดโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ยไปฮะ
สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เองเนี่ยให้อะไรกับตัวพี่แก๊ปบ้างในฐานะนักแสดงที่บอกว่ามันยากมากๆเลยที่ท้าทายสุดๆเลย
อืม อืม จริงๆถ้าเป็นถ้าเป็นใน part การแสดงอ่ะผมคิดว่ามันมันได้ฝึก skill ในหลากหลายมิติอะครับ
ค่ะ
ครับ
อืมเราเราได้กลับมาดูร่างกายของตัวเราเองนะว่าในวัยที่เราอายุเท่านี้แล้วเราเราไหวแค่ไหนอะไรเงี้ยครับ
เออ ค่ะ
อืม
แล้วก็อย่างนอกนั้น skill ต่างๆอ่ะเออเรื่องของภาษา
ครับ
เอ่อเรื่องของการแสดงที่มันจะมีมิติที่พอเราเป็นเป็นคนที่นิ่งเป็นสายบุญหน่อยเงี้ยเออสายตาก็สำคัญในการที่จะถ่ายทอดออกไป
อา ครับ
การที่เราต้องมารับบทที่เป็นบุคคลในประวัติศาสตร์แล้วแบบคือเหมือนเป็นเป็นผู้นำเมืองอ่ะสำหรับผมคือจริงๆมันเป็นอะไรที่เราจินตนาการได้ยากมากครับ
อะฮะ
ว่าว่าการที่เราขึ้นมาอยู่ในจุดนั้นอ่ะ
ได้ยังไง
ด้วยบารมีด้วยอะไรมันต้องเยอะขนาดไหนเงี้ยอืมซึ่งผมว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยากแล้ว
อา อา
อืม
แล้วเราก็พยายามอย่างเต็มที่นะฮะ
อ่า
แต่แต่เราเราก็ต้อง ต้องให้คนดูตัดสินเหมือนกันว่าว่าในในลุคตรงนั้นน่ะเราทำได้ดีหรือยัง
อา
คือพี่แก๊ปเคยฟุ้งภาพฟุ้งภาพในหัวไว้ไหมคะว่าผู้นำแบบที่แกบอกอะ
อืม อืม
เจ้าเมืองอะมันต้องเป็นยังไงอะไรเงี้ยหรือว่ามีครูสอนการแสดงบอกเรา
อา
ผู้กำกับ
acting coach
อืม
ได้คุยกัน
บอกเราหรือผู้
ใช่
ไปอา
กำกับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่จริงๆก็ก็จะมีทั้งทั้ง acting coach ทั้งผู้กำกับอะครับในในในการเล่นแต่ว่าเอ่อสิ่งที่เรารู้สึกมากมากๆเลยก็คือเราจะเริ่ม feeling มันตั้งแต่เวลาเราแต่งองค์ทรงเครื่องครับ
อะฮะ
เพราะทุกอย่างมันจะหนักไปหมดครับการมีอะไรอยู่บนหัวการที่เราขึ้นไปนั่ง
อืม อืม
แล้วมีคนที่แบบรายล้อมเราสมมุติเป็นฉากท้องพระโรงอะไรแบบเนี้ยผมว่าเราจะพยายามใช้ทุกสิ่งทุกอย่างตรงนั้นนะครับในการที่ค่อยๆเสริมจินตนาการของเราไป
ครับ อืม
ก็ก็รู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นเป็นอย่างหนึ่งที่ยากแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำหรับผมถ้าถามว่าได้ได้อะไรอะผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันมันมีคุณค่าในแง่ที่ว่าเราได้ทำงานกับคนที่เขามีความสามารถในหลากหลายด้าน
อา
ค่ะ
มากเอ่อถ้าเกิดเดี๋ยวมีโอกาสได้เข้าไปดูอะครับจริงๆหนังเรื่องนี้เนี่ยเอ่อจะมีอย่างที่เมื่อกี้ผู้กำกับบอกไปมีศิลปินแห่งชาติ
ครับ อา
อืม
มีพี่ๆที่เอ่อหลายคนผมก็รู้จักนะครับจะเป็นพี่ๆสายละครเวที
ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็มีความสามารถเยอะมากแล้วก็หลายๆท่านก็เป็นอาจารย์เป็นอะไรอย่างงี้ด้วยซ้ำครับ
อ๋อ อืม ครับ
ค่ะ
แล้วก็วิธีการในการนำเสนอเนี่ยเอ่อพี่นัทเองก็จะมีการเอาศิลปวัฒนธรรม
ครับ
มาผสานเข้ากับตัวหนัง
อืม อืม
ซึ่งหลายคนเองอาจจะยังไม่ได้เห็นในตัวอย่างมากแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
ก็ก็เกริ่นนิดนึงแล้วกันครับว่าสิ่งสิ่งนี้สำหรับผมคือมันเหมือนเรารวมบุคคลที่มีความสามารถมากๆในประเทศอะครับให้มาถ่ายทอดเรื่องเหล่า
ครับ
ค่ะ
นี้
อา
ผ่านศิลปะผ่านอาร์ตอะครับดังนั้นมันก็เลยเป็นศาสตร์ที่ผมรู้สึกว่าโหมันมันใช้คำว่ามีคุณค่าแล้วกันนะแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันน่าจะส่งต่อไปหรือเวลาคนไม่ได้ดูอะเขาจะรู้สึกว่าโอ้เราเราก็มีมุมมองแบบนี้นะ
อา ครับ
ค่ะ
มันก็ก็ถ่ายทอดความเป็นประเทศเราได้ได้ลงตัวมากๆ
ค่ะ
พอจุดเริ่มต้นมันมาจากละครเวทีปุ๊บ หลายคนก็จะอิน อยากจะเห็น inner ในภาพยนตร์ที่มันมาจากละครเวทีด้วย
อืม
ส่วนนี้ทุกคนจะแบบได้สมใจแน่นอนครับ
เออมีแต่ว่าเดี๋ยวให้ไปดูเองดีกว่า
อ
อ่
ครับอื
า
าค่ะ
มๆๆ
แต่พูดถึงใน part ของตัวพี่แก๊ปเองพูดได้เลยว่าตอนนี้ก็ได้รับบทบาทที่ท้าทายมาก
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็แล้วแต่ตัวพี่แก๊ปเองจัดการอะไรยังไงกับในส่วนตรงนี้บ้างคะ
อืม ครับ เออ เอ่อจริงๆสิ่งที่จัดการมากๆเลยคือผมรู้สึกว่าเราก็ต้องรับผิดชอบมากขึ้นอะครับ
อืม
เพราะว่าเอ่อบทที่เราได้รับพอมันยากขึ้นท้าทายขึ้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเราพลาดไม่ได้อะครับเราเราก็เลยจะต้องพยายามแบบทำการบ้านให้หนักขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดออกมาแล้วมันไม่ดีผมรู้สึกว่าเหมือนเหมือนมันก็เป็นมาตรฐานของเราที่ตกลงไปอะครับก็ก็คิดในหัวแค่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
เราต้องทำให้ดีที่สุด
ค่ะพี่แก๊ปอย่างที่บอกเนาะสำหรับตัวพี่แก๊ปเองเนี่ยช่วงนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วมาเนี่ย
อา
ชื่อของผู้ชายที่ชื่อแก๊ปอยู่ทุกแพลตฟอร์มเลยหนังอีกเรื่องนึงก็เพิ่งจะใกล้จะออกโรงแล้วเรื่องนี้ก็จะเข้าจอเลยคือแบบ
ถูกต้องบทบาท อา ครับ
ครับ
ปีทองของพี่แก๊ปมากๆ
ปีทองมาก
ครับ
รู้สึกยังไงที่แบบเนี่ยเรากลับมาอยู่ในแพลตฟอร์มในหลายๆแพลตฟอร์มครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม ก็ดีดีใจครับดีดีใจแบบไม่ไม่รู้จะอธิบายคำนี้ยังไงเหมือนกันครับแต่ว่าก็น่าจะสัมผัสได้
ค่ะ
ผ่านแววตาหรือผ่านอะไรของผมเพราะว่า เหมือนผมก็เคยบอกบอกสัมภาษณ์ไปว่าแบบก่อนหน้านี้เราเราก็คิดแล้วจริงๆว่าว่ามันเหมือนเราอาจจะไม่มีโอกาสแล้วอะไรเงี้ยอืมมันมันเหมือนเป็นโอกาสท้ายๆของเราอะไรเงี้ยแต่
อืม
อืม
พอพอมีคนเห็นมีคนให้โอกาสเนี้ยเราก็รู้สึกดีใจหลายๆครั้งเองผมก็ยัง คุยกับแฟนแบบเล่นๆว่าแบบเออมันก็แปลกดีนะมันเออมันก็เกิดขึ้นได้หรืออะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืมก่อนหน้านี้มีคำว่าท้อเกิดขึ้นกับเราบ้างไหมคะแบบเบื่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยวงการ
โอ้ยมีมีครับผมว่าเป็น เออคือแต่แต่คือเราเราไม่เบื่อนะครับแต่แต่ว่ามันมันมีความท้อ
อืม
อะฮะ
ใช่ท้อแน่ๆที่ว่าว่าแบบ เออเราก็จะสามารถไปต่อได้มากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
มันมันก็เลยมีช่วงที่ผมก็เหมือนขยับไปทำออนไลน์
อ
อา
ทำช่องยูทูบเองอะไรเงี้ย
า
อาค่ะ
ครับอืม
แล้วเรารู้สึกไหมว่ามันเป็นปีทองของเรา
ก็รู้สึกว่าเป็นปีที่ดีมากๆครับอืม
อา ใช้คำว่าปประสบความสำเร็จได้ไหมคะหรือว่ามีนิยาม
สำเร็จเอ่อ
เออ
ของพี่แก๊ปคืออะไรณตอนเนี้ยค่ะ
ส่วนตัวผมมันมันมันเกินความสำเร็จที่เราเคยคาดไว้แล้วล่ะครับ
อ
อา
แต่ว่าถ้ามองในภาพกว้างก็ไม่ผมคิดว่าอาจจะยังไม่สามารถใช้คำว่าสำเร็จได้ถ้าถ้ามองในมุมคนอื่นนะครับแต่สำหรับผมคือมันก็มันก็
า อา
เกิน
เกิน
เกินมัน
เป้า
เกินเป้า
เกินหวังมากๆมากๆเลยจริงๆครับคือเราก็
อืม
หลัง
ไม่คิดว่าจะมี
คือหลังจากเนี้ยในเส้นทางวงการบันเทิงของพี่แก๊ปอะ
ตอนนี้
ครับ
ยังมีอะไรที่เราคาดหวังแล้วก็วางเป้าไว้อีกไหมคะหรือว่ามีอะไรที่แบบอยากจะทำมาอีก
อืม
เออ
อ๋อจริงจริงๆอะสำหรับผมอะ
ไหม
พอพอพอมันผ่านปีที่ผ่านมาเราเรากลับรู้สึกว่าเหมือนเราเพิ่งเริ่มด้วยซ้ำอะ
ค่ะ
อ
ครับ
อื
า
อืมเราเราก็เลยยังรู้สึกสนุกแล้วก็ยังอยากทำอยู่
ม
อยากเห็นอะไรที่แบบ
อืม
เฮ้ย ยังไม่ได้ลองทำเพิ่มเติม
ใช่ๆใช่ครับ
มีบทไหนไหมที่อยากจะเล่นอ่ะ
ก็ก็อาจจะเป็นบทที่อาจจะเขยิบจากจากตัวร้ายขึ้นมาเพราะคนก็ช
อา
<laughs>
อบถามว่าคนดีกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา
อืม
ก็ก็อยากจะก็อยากจะลอง
วิงวอนทุกคนเนาะ อย่าอย่าอย่า
เอออยากเป็นคนดี
เนาะเรา เรา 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 change แล้วเนาะ เป็นคนดีเนาะ
ใช่แต่แต่จริงๆ ทั้งทั้งหมดทั้งปวงผมคิดว่าก็เป็นเรื่องบทแหละครับจริงๆจะดีจะร้ายจะอะไรใช้คำว่าถ้าบทที่มันมีมิติให้
ค่ะ
อืม
เราได้แสดงก็ ก็แบบยินดีเต็มที่มากๆ
อืม อย่างหลัง หลังจากนี้เอง ตอนนี้คือคิวงานมันยังไงบ้างครับผม มันแน่นไป เอ่อ
ละครซีรีส์หรืออะไรอย่างเงี้ย
ละครซีรีส์
ก็ก็พอประมาณนึงแต่ยังยังไม่ได้แน่นมากครับตอนนี้ก็คือมีถ่ายซีรีส์อยู่หนึ่งเรื่องครับ
อืม อา
แล้วก็แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็น part ของงานออนไลน์ซึ่งงานออนไลน์เราเราก็ต้องทำต่อเนื่องเหมือนกันครับ
ค่ะ
อืม
อืม
เนาะ อา
โอเค
คือยังเข้ามาได้เรื่อยๆ
ครับยังเข้ามาได้เรื่อยๆครับ
โอเคขอบคุณค่ะพี่แก๊ป
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
อินเสิร์ตนะคะ